ารย์ช่วยอธิบายเรื่องเจ้ากรรมนายเวรไม่มีจริงหน่อยค่ะเพราะเท่าที่เคยฟังได้ยินแต่คำว่าเจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรมมันแปลว่าอะไรล่ะ เจ้ากรรม เจ้าคำว่าเจ้าอ่ะคือเจ้าเหนือหัวใช่ไหม อ่าเจ้าของใช่ไหม อ่าเจ้ากรรมคืออะไรกรรมแปลว่าอะไรการกระทำถ้าเราบอกว่าเจ้ากรรมมีจริงแสดงว่ามีเจ้าของในการกระทำนั้นและคำถามคือมันมีเจ้าของในการกระทำนั้นไหมล่ะ แล้วเวลาเราป่วยไข้เจ้ากรรมนายเวรบันดาลให้เกิดป่วยได้เหรอ ไม่ได้แล้วเจ้ากรรมนายเวรเป็นใครถึงบันดาลให้เราได้ในเมื่อกรรมหรือสุขทุกข์ไม่มีใครบันดาลได้หรือสุขทุกข์ไม่สามารถเกิดขึ้นเองลอยๆโดยปราศจากเหตุและปัจจัย คำถามคือเจ้ากรรมนายเวรสร้างเหตุปัจจัยให้เราได้รับผลของกรรมนั้นยังไง ได้ไหม ไม่ได้เพราะอะไรใครทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลจากการกระทำนั้น อ้าวแล้วเจ้ากรรมนายเวรส่งผลยังไงอ่ะ ไอ้ที่เขาอธิบายกันทุกวันเนี่ยว่าเจ้ากรรมนายเวรมาตามหลอกหลอนเจ้ากรรมนายเวรมาทำให้ป่วยไข้เจ้ากรรมนายเวรมาทำให้เป็นเป็นเป็นโรคเป็นภัยเจ้ากรรมนายเวรทำให้จนเจ้ากรรมนายเวรทำให้ขายของไม่ได้ เจ้ากรรมนายเวรทำให้แย่ทำให้ตกต่ำทำให้เป็นหนี้สิน อาจารย์ถามตรงๆนะ การเป็นหนี้เป็นสินกับเจ็บป่วยได้ไข้เกี่ยวอะไรกับเจ้ากรรมนายเวรหรือเป็นเพราะการกระทำของตัวเราเอง เป็นหนี้ได้เป็นเพราะอะไร ก็สันดานเราไปยืมหนี้มาไม่ใช่เหรอ จู่ๆนั่งอยู่เฉยๆ หนี้จากไหนไม่รู้กระเด็นเข้ามาหาเราเหรอ แต่เราเป็นหนี้เพราะอะไรล่ะเพราะเราไปกู้หนี้ยืมสินชาวบ้านเขามาน่ะแล้วเราป่วยเป็นโรคเบาหวานเป็นโรคมะเร็งเป็นโรคไตมันเกิดจากอะไรล่ะเจ้ากรรมนายเวรแล้วเจ้ากรรมนายเวรมันเขวี้ยงโรคภัยไข้เจ็บใส่เราได้เหรอ อ่ะมึงจงป่วยเป็นเบาหวานมึงจงป่วยเป็นโรคไตมึงจงป่วยเป็นมะเร็งได้เหรอ ไม่ได้เราเป็นเบาหวานเพราะอะไร แดกเข้าไปสีน้ำตาลน่ะกินเยอะๆ ไม่รู้จักบรรยะบรรยางควบคุมน้ำตาลไม่ได้ กรรมนายเวรมามาง้างปากเราแล้วเอาเค้กยัดใส่ปากเราเอาน้ำตาลกรอกปากเราอ่ะโรคไตเพราะอะไรแดกเข้าไปสีน้ำปลาน่ะแดกเข้าไปสีเกลือ แดกเข้าไปสีของโซเดียมสูงๆเนี่ยแดกเข้าไปสีมาม่าน่ะ ส้มตำปูปลาร้าน่ะแดกไม่เข้าไปโซเดียมสูงๆทั้งนั้นน่ะ ปัญญาบัญญังไหมไม่บัญญาบัญญังกูกินทุกวันกูกินทุกมื้อเป็นไง โรคไตถามหาสิ ไม่ใช่ไตหาไม่ไม่ใช่ตามหาหัวใจไตหาหัวจามอะไรนะ ไตจริงๆนี่แหละ อ่า ไตที่ทำให้มึงตายได้ทำให้มึงฟอกไตได้เนี่ยจากอะไรการกระทำไหนเจ้ากรรมนายเวรอยู่ตรงไหน อยู่ระบบตรงไหนของสังสารวัฏนี้อยู่ระบบตรงไหนจากการทำเหตุตามปัจจัยที่ทำให้เราทุกข์มึงทุกข์เพราะตัวมึงเองนะ มันคิดมโนเพ้อพบกันไปเองเพราะอะไรมันไปฟังหมอดูเยอะ มันไปฟังร่างทรงมันไปฟังคนแก้กรรมแก้พิธีกรรมไปขอขมากรรมไปอุทิศเจ้ากรรมเนี่ยอุ้ยเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนไปหมด มันดูทีวีมากไปอะนะไปคิดว่าเออขอขมากรรมก็จบกันไปวิบากกรรมก็จบกันไปเขาให้อภัยแล้วโรคภัยไข้เจ็บจะหายมึงจะหายจากโรคไตมึงทำไงไปหาหมอ ควบคุมอาหารการกินถ้ามึงมัวแต่ไปขอขมากรรมกันอยู่เป็นไงไตวายตาย เพราะฉะนั้นอีเรื่องเจ้ากรรมนายเวรที่โลกมันฟ้องขึ้นมามันเรื่องผลประโยชน์มันเรื่องโกหกตอแหลมันเรื่องหลอกลวงโลก มันเรื่องโกหกมันเรื่องปลอมมันไม่ใช่เรื่องจริงมันเรื่องหาผลประโยชน์เพื่อให้เราเนี่ยไปทำพิธีกรรมแก้ข้อสะเดาะตาสะเดาะชะตาอะไรกัน ไปแก้กรรมไปทำพิธีตามให้เกิดศรัทธาให้เกิดลาภสักการะให้เกิดการสรรเสริญเยินยอให้เกิดความเคารพนับถือ คนก็แห่กันไปแหนกันไปพระพุทธเจ้าไม่เคยตรัสคำว่าเจ้ากรรมนายเวรพระองค์ทรงสอนแต่คำว่าผู้ผูกเวรผู้จองเวรผู้ผูกเวรผู้จองเวรมีจริงไหมมีจริงๆนี่แหละผัวมึงเมียมึงนี่แหละผู้ผูกเวรผู้จองเวรกับมึง ไม่ลดวาลาวาลาวาศอกกับมึงเมียที่นั่งอยู่ข้างมึงนั่นน่ะ นั่นน่ะผู้ผูกเวรผู้จองเวรของมึงจริงๆของจริงของแท้เลยตามเช็คโทรศัพท์มือถือมึง ตามดมไข่ดมหำมึงว่ามึงไปนอกใจเขามาหรือเปล่า ตามเช็คตามล้างตามโทรจี้มึงอยู่ไหนแล้วถึงไหนแล้วทำไมยังไม่ถึงสักทีมึงแอบกับใครเสียงใครเสียงใครทะลุเข้ามาในโทรศัพท์นั่นแหละผู้ผูกเวรของมึงแท้ๆเลยน่ะนั่นแหละผู้ผูกเวรมันไม่ตามจิกตามมันตามจิกตามล้างตามจองล้างจองผลาญมึงของจริงอ่ะน่ะ มันทำให้มันเป็นหนี้ได้ไหมอีเมียเนี่ยอีเมียนี่แหละตัวทำให้เป็นหนี้ได้เลยอีผัวนี่แหละตัวทำให้เมียเป็นหนี้ได้เลยเพราะอะไร อยากได้กระเป๋าจังเลยอ่ะบัตรเครดิตไปรูด เสื้อนี้เขาหน่อยโอ้ยอย่าซื้อเลยเดี๋ยวเป็นหนี้เยอะลำบากลำบนจะเยอะแล้วอ้าวเธอไม่รักฉันเหรออุตส่าห์วันครบรอบ ให้รางวัลให้ของขวัญหน่อยไม่ได้เหรอเนี่ยมึงจะเป็นหนี้เพราะอีพวกนี้แหละ เนี่ยมึงเป็นหนี้เพราะมันเนี่ยของจริงแต่มีเหตุปัจจัยไหม มีเหตุปัจจัย มันบันดาลไม่ได้ไงมันต้องอาศัยเหตุไงมึงปฏิเสธก็ได้แต่มึงไม่ปฏิเสธไง เมียที่จ้องจะเอาแต่ผัวสร้างหนี้สร้างสินให้ผัวนี่ก็เรียกว่าเมียมหาโจร อีเมียก็ไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรเพราะมันกำหนดกฎเกณฑ์อะไรไม่ได้ถ้าเราไม่ยอมมันอะ ใช้ชีวิตให้มันมีเหตุมีผลหน่อย นอกจากเราจะไปเป็นสร้างเหตุปัจจัยกันเองอะ เวลาอีเมียอยากไปโอ้ยอยากไปเที่ยวจังเลยปีใหม่ อากาศกำลังหนาวแต่มีตังค์ไหมไม่มีตังค์ขวนขวายรูดบัตรเครดิตกดเงินสดออกมาไป อ่ามีอายุอีผัวก็ตามไปมีความสุขเสร็จถ่ายเซลฟี่ลงช่องนู้นช่องนี้โอ้อวดมาเที่ยวใส่เสื้อขนสัตว์ขนมิง ขนหาขนเหวแล้วก็ไม่รู้ขนกันไปขนไปแต่นี่แต่สินนั่นน่ะ ไปโอ้อวดกันว่าอยู่ไปดูทะเลหมอกกางเต็นท์นอนมีความสุขสบายกลับมาตีนก่ายหน้าผากกูจะหาเงินที่ไหนใช้หนี้เที่ยวหมดไปแล้วไม่ได้หาอะไรกลับคืนมาเลย แล้วมานั่งบ่นโอ้ยเป็นเพราะเจ้ากรรมนายเวรแน่เลยช่วงนี้วิบากไม่ดีไปหาหมอดูดีกว่าทำไมการเงินติดขัดจังเลย ไปหาหมอดูอ่ะหมอดูทักช่วงนี้กำลังมีวิบากกรรมเจ้ากรรมนายเวรกำลังทำเจ้ากรรมนายเวรกำลังตามชดใช้กรรมอยู่เอ้าเหรออาจารย์มีวิธีแก้ไหมจ่ายเงินมาห้าพัน เดี๋ยวอาจารย์ทำพิธีแก้กรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาให้เจ้ากรรมนายเวรจะได้มาติดตามไม่ได้เดี๋ยวทำพิธีขอขมากรรมกัน อ่าไปขอขมากรรมตรงนี้ไปขอขมากรรมตรงนั้นนะเดี๋ยวเขาจะให้อภัยแล้วชีวิตจะดีหนี้จะหมดกระโถนนี่ตีกระบาลตัวเองจะได้มีสติกรรมเวรมึงจะหมดได้ยังไง มึงเป็นหนี้เขามึงต้องไปทำงานหาเงินไปคืนเขา มึงจะโทษใครมึงต้องโทษสันดานตัวมึงเองอะนะอยากเที่ยวไงแต่ไม่รู้ฐานะการงานตัวเองไม่รู้ฐานะการเงินตัวเองไม่รู้ฐานะหน้าที่ตัวเอง อยากอย่างเดียวกูไม่สนใจไปหวังเอาน้ำบ่อหน้าแล้วก็ไปแก้กรรมเป็นไงล่ะ มึงไปเสียค่าเที่ยวแล้วมึงยังไปเสียค่าดูดวงอีกค่าแก้กรรมอีกมึงโง่แล้วโง่อีกโง่ซ้ำโง่ซากโง่ซ้อนซ่อนเงื่อนจะเอาตัวโง่ตัวไหนมาอีกอะมาสิมึงจะแก้ยังไงมันไม่รู้กี่แก้มันไม่รู้กี่โง่โง่กี่ตัวแล้วเนี่ย อืมบ้างยิ่งกว่าคดีฆาตกรรมอำพรางคดีอีก ซ่อนแล้วซ่อนอีกสืบแล้วสืบอีกมึงยังหาต้นตอไม่เจอเลยว่ามึงไปสร้างไว้ตรงไหน เพราะอะไรมึงสร้างกิเลสตัณหาในชีวิตมึงมากมายมหาศาลจนตัวมึงเองเป็นผู้ก่อผู้สร้างมึงยังแก้ไม่ได้เลย เป็นคนทำเองทั้งสิ้น ผูกเองทั้งสิ้นแต่เวลาแก้ไปให้คนอื่นแก้ให้ใครจะแก้ให้มึงได้ในเมื่อมันเป็นคนผูกเองใช้เงื่อนอะไรใครจะรู้เหมือนเวลามึงมีเมียน้อยอ่ะ มึงมีกิ๊กอ่ะ มึงเอากิ๊กไปซ่อนไว้ที่ไหนใครจะรู้กับมึงอ่ะ จนกว่ามึงจะทำอะไร ทำอันนั้นหลุดบ้างพูดอันนั้นหลุดบ้างทำอะไรให้มันเกิดความหวาดระแวงบ้างทีนี้มันจะเริ่มจับได้มันจับต้นชนปลายได้ไง มันมีแต่ตัวเองทั้งนั้นจะไปโทษใครเอากรรมนายเวรเนี่ยอาจารย์พูดยันตายนะก็ยังไม่เข้าใจกันเชื่อไหม ก็ยังติดกันเรื่องเนี้ย แต่ไม่เคยโทษตัวเองมันเป็นโรคอะไรกันโทษชาวบ้านโทษทุกสิ่งทุกอย่างแวดล้อมรอบข้างกูโทษได้หมดอ่ะโทษแม่งอย่างกระปุกน้ำพริกอ่ะ อืมแต่ไม่เคยโทษตัวเองโทษแม่งได้หมดสากกะเบือยันเรือรบโทษแม่งทุกอย่างโทษแม่งตั้งแต่ต้นยันจบ ตั้งแต่จักรวาลเริ่มต้นจนจักรวาลแตกทำลายจนพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาตายปรินิพพานไปแล้วอุบัติขึ้นมาใหม่ปรินิพพานซ้ำไปแล้วอุบัติขึ้นมาใหม่มันก็ยังไม่เคยโทษตัวเอง แม่งโทษไปหมดอะ ทุกอย่างในสังสารวัฏจักรวาลเนี่ยอะไรที่โทษได้โทษแม่งหมดโยนให้แม่งหมด ไม่เคยรับความผิดตัวเอง ไม่เคยโทษสันดานตัวเอง เพราะฉะนั้นคนถามเนี่ยถามมาเลยไม่ต้องกลัวมีประโยชน์ มีประโยชน์แก่บุคคลอื่นด้วยไม่ต้องกังวลเว้ยอาจารย์ด่ากูวะ กูไม่ได้ด่ามึงมึงไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจ แต่ถ้ามึงมีความเชื่อแบบนี้อยู่กูก็ด่ามึงด้วยแหละโดนอ่ะโดนหมดอ่ะ ใครที่ยังไม่เลิกทิ้งความยังไม่ทิ้งความเชื่อเนี่ยมึงโดนด้วยแต่ถ้าเราถามเฉยๆเพราะเราต้องการรู้อ่ะตอนนี้กูเข้าใจแล้วอ่ะถ้าเข้าใจแล้วรอด แต่ถ้าอาจารย์ด่าแล้ว ไม่ใช่อ่ะหนูว่าไม่ใช่หนูว่ามีอ่ามึงโดนด่าแล้วแหละมึงรับคำด่ากูไปเรียบร้อยแล้วนั่นแหละมึงกูกำลังด่ามึงอยู่จำไว้ อ่าแต่ถ้าใครบอกว่าอ๋อเข้าใจแล้วอ่ามึงรอดเลยอ๋ออย่างนี้นี่เองชัวร์เลยตามเหตุผลตามหลักความเป็นจริงเป๊ะ มึงรอดอืม แต่ถ้ามึงแอนตี้ไม่จริงหรอกเขาเชื่อกันมาทำไมจะไม่เชื่อ อ่ารู้ได้ไงทำเป็นรู้ดีมันมีทุกวันนี้ป่วยอยู่เนี่ยกำลังป่วยอยู่เลยเจ้ากรรมนายเวรแน่นอน เพราะฉันไม่ได้ทำอะไรเลยฉันรักษามาหลายรอบแล้วไม่หายนั่นแหละกูด่ามึงกูเจาะจงด่ามึงตรงๆเลย ไม่อ้อมค้อมอืม แต่ถ้ามึงเลิกเชื่อเรื่องพวกนี้เมื่อไหร่ กูไม่ได้ด่ามึงคำด่านั้นเอียงหลบ โค้งไปหาคนอื่นแทนเลย อ่า สัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้องจะเป็นเกราะป้องกันคำด่าจากกูจะบอกให้ สัมมาทิฏฐินี่แหละตัวป้องกัน เพราะฉะนั้นใครมีสัมมาทิฏฐิกระสุนแห่งการด่าจะทะลุเข้าไปหาเราไม่ได้เจาะไม่ทะลุ หักโค้งอืม โค้งไปโดนคนอื่นแทน เพราะฉะนั้นใครมีความเห็นถูกต้องอาจารย์ไม่ด่าอาจารย์ด่าเฉพาะคนมีความเห็นผิดแล้วไม่ยอมแก้ความเห็นผิดตัวเองนั่นแหละทะลุกลางกระบาลเต็มๆ